สวัสดีครับ มาพ้อกับแม่มะลิอีกเช่นเคยนะครับเด้อ มื้อนี้แม่สิเสนอเมนู
เต้าเจี้ยวหลน
เต้าเจี้ยวหลนนะครับ นี่เต้าเจี้ยว
อันนี้เต้าเจี้ยวที่เขาหมักกันตามท้องตลาดเต้าเจี้ยวขาวเออเต้าเจี้ยวขาวเด้อ
จ้ะ เต้าเจี้ยวขาว เต้าเจี้ยวขาว
ส่วนผสมก็สิมีนี่หมูสับ
หมูสับ
น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บน้ำมะขาม
น้ำตาลมะ เออน้ำตาล น้ำมะขาม
แล้วก็ หัวหอมใส่อันมื้อนี้แม่มะลิใส่
หัวหอมครับ
หอมแดงกับหอมแขกผสมกัน
หอมแหนม หอมแดงกับหอมแขกผสมกันนะครับ
แล้วก็พริก พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็พริกหยวกพริกหนุ่มเนี่ยเออพริกหยวก
พริกชี้ฟ้าแดงพริกหยวก จ้ะ
แล้วก็
กะทิ
กะทิ เดี๋ยวเราก็สิมา
กับน้ำมะขามพร้อม
เออน้ำมะขาม
น้ำมะขาม
เครื่องปรุงก็สิมีเกลือกับ
เกลือกับซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว อันนี้เราสิหมักหมูใส่กะทิไว้ก่อน
อ๋อแม่สิหมักหมูใส่กะทิไว้ก่อน
มันย่างมันจะสิบ่อั่นติดกัน
จ้ะ เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวนี่ที่เขาเจ้า
หมักเออมันเป็นเต้าเจี้ยวขาว
เต้าเจี้ยวขาว
เราล้างออกเราล้างเอาแต่ตอนมัน
เออ
น้ำเราบ่เอา
อืมจ้ะ
อันนี้มันเป็น ถั่วเหลืองหมักเกลือนะเขาเอิ้นเต้าเจี้ยวขาว
อืม ถั่วเหลือง เกลือ
แล้วก็สิ หมักหมูไว้ก่อน
หมักหมูด้วยกะทิ
มันจั่งสิบ่ยามเอาลงไปมันจั่งสิบ่อันนี้ เดี๋ยวเราสิมาตำเจียวเลย
ตำเต้าเจี้ยวก่อนครับให้มันนั่น
ตำใส่ครกนะปกติเขาปั่นเอาก็ได้แต่แม่มะลิสิตำเอา
จ้ะ แม่มะลิสิตำเอา
ตำไปเรื่อยๆก่อน
ครับผมเดี๋ยวตำตำ ถั่ว ถั่วเน่าเอิ้นเต้าเจี้ยวถั่วถั่วเน่า
เจียวขาว
ถ้าซื้อเป็นขวดที่เขาขายนำเซเว่นได้บ่เฮ้ย
บ่ได้มันเค็ม
โหอันนั้นเขาจะเอาหมักมาแล้ว
อืม
เขาต้องไปซื้อนำตลาดครับ
เต้าเจี้ยวขาวที่เขาเรียก
ครับผม
ที่ หมัก เขาเอิ้นหมักกินเองก็ได้มั้งถั่วถั่วเหลือง
อืม อืม
มาหมักใส่เกลือวะ
อืม
จะว่า
จ้ะ
แต่อ้วนมีแต่ซื้อกินไม่เคย
เดี๋ยวแม่ก็ตำก่อนนะครับ สิหลนให้เบิ่งมื้อนี้ อืม ตำให้มันแหลกๆเนาะแม่นบ่
จ้ะ แล้วแต่คนมักบางคนก็มักบ่ละเอียดแต่ว่า เราสิส่ำหนึ่งหยาบหยาบ
อืม
ตำให้มันละเอียดจักหน่อยก่อน
จ้ะ ฮะ
สิใส่กะทิลงไปคั่ว
แม่ก็ตำแหลกแล้ว ฮะ
ๆล้างครก
ล้างครก แม่ก็เอากะทิลงไป หลนเต้าเจี้ยว กะทิก็ประมาณกล่องหนึ่งเนาะ
อืม
อันกล่องเมื่อกี้มันเหลือ กล่องครึ่งพู้นล่ะวะ
อืมบ่ได้คือ
กล่องหนึ่ง
กล่องนึงนั่นล่ะบ่
เทิงหมักหมูพร้อมเดะเฮ้ย
อืม
เหยียบซีเมนต์พู้นล่ะ
กล่องกล่องใหญ่นั่นล่ะ
อืม
ว่าใส่เยอะมันคือ อืมมันแปลกๆอะ
สิออกมันๆเนาะ
อืม
คุณฟังนี่ กะประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวแม่สิไป
เราเราบ่ได้ปั่นน่ะนะมันก็เลยบ่แหลกปานใดมันก็ส่ำนี้ล่ะ
อืม มัน เราบ่ได้ปั่นครับ ถ้าปั่นมันก็สิละเอียดนิดนึงเนาะ
อืมแล้วแต่คนมัก
มันจะเป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวแม่สิไป
ก็สิไปเฮ็ดอันนี้
รน
หลน
รน โอเคครับ ไปเมืองกันครับ อ่ะ แม่ก็เทเรียบร้อย แม่ก็เคี่ยวไปก่อน อื้อหือ มันก็บ่ค่อยแหลกเท่าใดเนาะเพื่อน
อืม
ถ้าเขาใส่เครื่องปั่นมันก็สิแหลกอยู่เนาะ
เออแล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบเหนียว
กะ นั่นแหละครับ เป็นเม็ดๆก็ได้รสชาติอีกอย่างหนึ่ง พอมัน นั่นแม่ก็ใส่หมูสับลงไปครับ
มันเดือด
มันเดือดปุบๆอยู่
ใส่หมูหมูบ่
ใส่หมูสับลงไป
ถ้าเราอั่นหมักไว้ใส่กะทิมันก็สิบ่ติดกันนะ กวน
หอม หอมกะทิครับ อืม หอมจังเลยเฮ้ย
หอมเนาะ ใส่หอม
ใส่หอม
ใส่น้ำมะขาม
น้ำมะขามครับ น้ำมะขาม เอาแต่น้ำมันเนาะ
เคี่ยวไป
คล้ายๆหลนปลาร้าเนาะ
อืม
สไตล์เดียวกันมาเฮ้ย
จ้ะหลนคือกัน เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อน
อืม เคี่ยว เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนครับ
มันก็จะ เดี๋ยวให้มันเดือดเราจะมาปรุงรส
จ้ะ เดี๋ยวแม่เคี่ยวไปก่อนนะครับ
หลนเขาบ่ให้กะทิแตกมันเด้อจ้ะเขาให้คนไปเรื่อยๆ
หลนนี่เขาจะบ่ให้กะทิแตกมันครับ ต้อง
คน
คนไปเรื่อยๆเนาะ
อืม แตกมันมันก็สิเป็นแกงไปเลย
อืม นี่ครับแม่ก็ คนไปเรื่อยๆ ไฟก็บ่ต้องเปิดแรงครับ เบาๆ ใจเย็นๆครับ หอม พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ ผมว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆ โอ้ สุดยอดครับ เฮ็ดกินเองครับ เราเฮ็ดอาหารเป็นเราก็ ภูมิใจกินอิหยังก็อร่อย ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเด้อเนาะ
มันก็ให้มันงวดงวด
นวดไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆครับ ให้มัน ให้มันข้นเนาะเฮ้ย
จ้ะ
ให้มันข้นไปเรื่อยๆครับ นวดไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันข้นก่อน กลิ่นหอมของกะทิบ่ต้องเว้าถึงครับ เดี๋ยวพอมันข้นแล้วจึงมาปรุงรสบ่อ้วน
จ้ะเออต้องปรุงรสแต่มันน้ำอันนี้แล้วจั่งใส่น้ำตาลใส่อันนี้ลงไปไปใส่
อืม อืม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวแม่ก็คนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มันอาจสิใช้เวลาโดน แต่ว่าเมนูนี้นะครับ แซ่บแน่นอน เดี๋ยวจึงมาเบิ่ง แม่คนไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวมันสิโดนเติบ เดี๋ยวมันสิโดนเกินไป อ่า แม่ก็นวดได้ทีแล้วครับแม่ก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาล เพราะว่า เราต้องคอยชิมมันก่อนเพราะว่า
อืม
ถั่วน่ะมันเค็มอยู่แล้วแต่ว่า
อันนั้นมันเข้มอยู่แล้วครับเต้าเจี้ยวอืม
เขามักด้วยเกลือ ใส่พริก
ใส่พริก พริกก็ เขาเอิ้นว่าพริกหยัง
พริกหยวกกับพริกชี้ฟ้าแดง
พริกหยวก พริกชี้ฟ้าแดงครับ
กับพริกขี้หนูใส่ไปหน่อย
อืม นี่ครับ
เห็นบ่มันก็ข้นแล้ว
เข้มข้น
คนเลยนะคะนี่
คนให้มันเข้าเนื้อเนาะ
จ้ะ
เราก็ได้ เต้าเจี้ยวหลน
แต่ว่าใช้เวลาโดนนะ
ใช้เวลาโดนครับ เปลียงแก๊สพร้อม
จ้ะแบบความสวยความแซ่บ
เป็นจั่งใดฮะ
เดี๋ยวชิมก่อน
เดี๋ยวแม่ให้ชิมเบิ่ง เป็นจั่งใด
โอเคแล้ว
แม่บอกว่า
เติมเป็นเพื่อความกลมกล่อมนิดนึง
แม่ใส่หยัง
ซีอิ๊วขาว
ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ เพื่อความกลมกล่อม
ปิดไฟเลย
ปิดไฟครับ
อืม ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟด้วย ถ้าใหญ่ไปเปล่าโอ้ยถ้วยเล็กๆอ่ะ เออ อันขาว จ้ะ นั่นแหละ
นี่นะ
จ้ะ แม่ก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ อือหือ สีสวยงามครับ ให้เบิ่งแม่กินข้าวนำกันเนาะครับเนาะ
จ้าเสร็จเรียบร้อย
ครับ สุดยอดครับ กินกับผักเนี่ย แตง หอม กัดใส่ครับ มักเผ็ดก็ กัดพริกใส่นำ โอ้โห สุดยอดเลยครับ แต่ว่าใช้เวลานาน ซั่วสิแล้ว เนาะ
นะ
ซั่วมันสิแล้วเนาะ
เออของแซ่บต้องใจเย็นๆ
ของแซ่บต้องใจเย็นแม่บอก
ใช้เวลาโดนเติบ
ใช้เวลาโดนเติบครับ
แต่ว่าไปซื้อเพิ่นกินก็
เออ
ได้นิดเดียวเด้ อืม คนคักเลยแซ่บ กินพร้อมผักสดแตงเขือ
อืม
แต่มื้อนี้มันบ่มีแตงก็บ่มีบักเขือ มีแต่แตง
เตี้ย
อืม
สุดยอด เต้าเจี้ยวหลนหมูสับเนาะ
เต้าเจี้ยวหลน
แซ่บๆ อืม
บักเขือบ่มีก็กินบักแข้งแทนได้บ่
อืม เฮียแตกเฮียแตน ฮ้อนครับพี่น้อง เวลาก็หาทุ่มกว่าแล้ว โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดกินเมือง เนาะ จักสิว่าจั่งใดล่ะแซ่บ ก็
อืม หอม
แล้วแต่ คนมักแนวใดก็แม่นบ่ นี่แหละครับแม่ก็เฮ็ดให้มึง
แซ่บอยู่
ง่ายๆ มันก็เฮ็ดบ่ยากครับเนาะ
อืม
ลองไปเฮ็ดกินเมืองครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิคนบ้านอันใดบ่ถูกใจขออภัยไว้นำครับ อันใดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่นำเด้อครับเด้อเป็นพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย